ครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง ที่แปลงใหม่นะครับของสกต.อุดรธานีนะครับ ถึงสิ เปิดร้านรับซื้อข้าวเปลือกแล้วก็รับซื้ออ้อยให้เกษตรกรนะครับ ที่หม่องนี้อยู่ตำบลสุมเส้านะครับห่างจาก ปากทางสุมเส้าประมาณ 3 กิโลนะครับ เป็นที่แปลงใหม่นะครับที่สร้างโรงสีนะครับเพื่อ บริการ พี่น้องเกษตรกรนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับไปทางนานะครับอยากขายข้าวอยากขายน้ำนะครับอยู่ที่สุมเส้านะครับอยากขายข้าวอยากขายอ้อยนะครับอยากขายมันนะครับก็มาติดต่อที่สกตได้นะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ ที่ที่ตั้งโครงการนะครับของสกตอุดรธานีนะครับ ซึ่งที่แปลงนี้ซื้อประมาณเกือบ4ล้านนะครับ งบประมาณที่สร้างประมาณ10กว่าล้านนะครับที่สร้างให้เกษตรกร ซึ่งผลผลิตให้เกษตรกรนะครับ มื้อนี้กับผมกับพาคนงานมา2คนนะครับมา ปัก หลักหมุดนะครับมาฝังเขตแดนนะครับเพื่อที่เตรียม ลงโครงการนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ข่าวมาฝากพี่น้องบ้านเฮาเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ ให้คลิปให้ผมต่อไปนะครับ เพื่อที่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ ต่อไปนะครับครับขอสวัสดีครับ